คนกระนวนไร้พุง EP ที่ 5 ลดพุงแบบไม่หิวต้องเน้นโปรตีน อย่างที่บอกนะครับเราจะลดน้ำหนักอย่างมีความสุขเราต้องไม่หิวเนาะดังนั้นถ้าเราลดข้าวลดแป้งลงเนี่ยนะครับ เราก็จะมีความหิวและสุดท้ายเราจะลดน้ำหนักยากครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาเพิ่มโปรตีนให้เพียงพอก็คือถ้าเป็นคนปกติเนี่ยนะครับทั่วไปเนี่ยเราจะให้เพิ่มโปรตีนถึง 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลต่อวันนะครับเช่นถ้าผมหนัก60กิโลคูณ 1.5 วันหนึ่งผมต้องกินโปรตีนประมาณ90กรัม90กรัมเนี่ยมากขนาดไหนลองมาดูนะครับ ปกติเนื้อสัตว์ทุกชนิดเฉลี่ยแล้วกันนะครับ1ขีดหรือ100กรัมเนี่ยจะให้โปรตีนเพียง20กรัม นะครับและโปรตีน1ขีดหรือ100กรัมเนี่ยขนาดไหนเราไม่ต้องไปชั่งก็ได้นะครับเอาฝ่ามือเราเป็นเกณฑ์ครับ วางบนฝ่ามือเนี่ยนะครับมันก็จะประมาณเท่านี้เลยครับประมาณฝ่ามือเราความหนาประมาณเท่านี้นะครับอันนี้คือเนื้อ1ขีดหรือว่า100กรัมจะให้โปรตีนแค่20กรัมนะครับ คราวนี้แหล่งของโปรตีนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเนื้ออย่างเดียวนะครับมันก็มีนมด้วยนมก็ให้โปรตีนด้วยดังนั้นเนี่ยเราสามารถดูได้ว่านมที่เรากินเนี่ยมันให้โปรตีนเท่าไหร่ก็ดูจากนี่ครับหน่วยบริโภคถ้าเกิดสมมุติว่าเขียนว่าหน่วยบริโภคคือ1เนี่ยหมายความว่ากล่องเนี้ยกินครั้งเดียวหมดนะครับมันจะให้โปรตีน10กรัมนะครับให้น้ำตาล4กรัมนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติกระป๋องใหญ่หน่อย หน่วยบริโภคเนี่ยต่อกล่องคือ2หมายความว่ากล่องเนี้ยกินได้2ครั้งกินแต่ละครั้งจะได้โปรตีน7กรัมดังนั้นถ้าเรากินหมดกล่องเราจะได้โปรตีน14กรัมนะครับถ้าเป็นกล่องนี้กล่องใหญ่หน่อยกล่องเล็กครับกินได้5ครั้งนะฮะในแต่ละครั้งกินแล้วเนี่ยจะได้โปรตีน6กรัมดังนั้นถ้าเรากินหมดกระป๋องเลยเนี่ยก็คูณ5ไป30กรัมดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ได้ง่ายๆนะครับว่ากินนมกระป๋องนี้หรือกินขวดนี้เนี่ยจะได้โปรตีนกี่กรัมเราก็สามารถบวกได้นะครับและปัจจุบันเนี่ยมันมีการออกมาแข่งขันกันเยอะเลยครับนมโปรตีนสูงนมขวดเล็กๆขวดนี้ขวดเดียวเนี่ยให้โปรตีนถึง28กรัมนะครับซึ่งมันมีหลายยี่ห้อแต่มันก็แพงเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับขวดนี้50บาทเนี่ยถ้าเป็นไปได้เอา50บาทเนี่ยไปซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลากินได้โปรตีนเยอะกว่าแล้วก็อิ่มท้องกว่าด้วยนะครับ นอกจากนั้นแหล่งโปรตีนอีกแหล่งก็คือไข่ครับไข่ทุกชนิดนะครับคร่าวๆ1ฟองได้โปรตีน7กรัมจะกินไข่แบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ถั่วครับถั่วเนี่ย1ทัพพีจะได้โปรตีนประมาณ20กรัมแต่ถ้าเป็นถั่วอัลมอนด์หรือว่า ถั่วหิมพานต์เนี่ยนะครับมะม่วงหิมพานต์เนี่ย1ขีดจะให้โปรตีนประมาณ20กรัมนะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมนะครับถ้าเราจะลดน้ำหนักอย่างมีความสุขเนี่ยนะครับไม่หิวเราต้องกินโปรตีนให้มากพอให้ถึง 1.5 กรัมต่อกิโลต่อวันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนตระหนักแล้วก็ทำให้ได้ครับเราจะได้ลดน้ำหนักอย่างมีความสุขครับ